ดูท่าทางคุณเหนื่อยๆนะคะ
ฝีมือคุณเนี่ยเห็นก็รู้นะ
ค่ะ
คุณนี่เป็นยอดหญิง มือเนี้ย เป็นมือของช่างศิลป์
เอ่อ ไม่ได้นะคะ
เมื่อไหร่นะ มือนี้จะไปเป็นสีแก่บ้านผมนะ ผมจะไม่จูบแค่มือหรอก